สวัสดีค่ะ พามาดูบรรยากาศบ้านเราวันนี้นะ ก็ พยากรณ์บอกว่าสัปดาห์นี้นะคะฝนจะตกทั้งอาทิตย์นะ แต่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะ หมอกหนามากค่ะ เมื่อวาน 9 องศา วันนี้ 8 องศา จริงๆ นี่มันจะเป็น ฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ รอที่จะผลิเนาะ รอจะเข้าหน้าหนาวในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็สภาพอย่างนี้เลย สวยงาม อันนี้มีฝนรินเล็กน้อย นี่นะรั้วบ้าน เขาก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย บางทีเขาจะเป็นต้นไม้ มองทางไม่เห็นเลย ชะเอมไปโรงเรียนก็ ปั่นจักรยานต้องค่อยๆระวังนะคะ ก็นี่ในสวนก็จะเป็นประมาณนี้ สั่นๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น แล้วก็ ไมโครโฟน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว สงสารผัก แต่ว่าผักไทยอ่ะมันอยู่ในเต็นท์ แล้วก็ ปิดเต็นท์นะคะ รดน้ำเสร็จแล้วก็ปิดเต็นท์ไว้2วันแล้ว เพราะก่อนหน้านี้เราเปิดเต็นท์ให้เขา เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณ กลางๆสัปดาห์ค่ะ เขาอยู่ที่30องศา เราก็เลย ไม่ได้ปิดเต็นท์ เพราะว่ากลัวเขาจะเฉา ในสวนหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆอ่ะวันนี้กะจะมาชวนปีนต้นแอปเปิล <laughs> เพราะว่าสามีไม่อยู่บ้านก็เลย สะดวกกับการปีนมากกว่า ถ้าเขาอยู่ เพราะว่า กิ่งมันเปราะ แต่อาจจะไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยอะค่ะ มันลื่น เดี๋ยวจะมาดู แปลงผักของเรานิดนึงนะ ลืมถ่ายรูปให้ดูก่อนนี้ แต่ว่าทุกท่านน่าจะเห็นแล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะค่อนข้างรกนะคะ นี่ เต็นท์นี้นะคะ เป็นเต็นท์ผักไทยนะคะ มีใบกะเพราโหระพา แล้วก็ อะไรอะ เสาวรสค่ะ ผักบุ้งอยู่ในนี้ เราก็เลยปิดให้เขานี่ เห็นไหม ทานไม่ทันค่ะ มะเขือเทศ แบ่งเพื่อนก็แล้ว ทานเองก็แล้ว ก็ไม่ทัน ตรงนี้นะคะ ก็คือ ปลูกหญ้า สามีบอกว่าเขาจะไม่ให้โซนผักมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ใยแมงมุม นี่นะคะ เขายังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเรา มาอัปเดตก่อน นี่ ตรงนี้เดิมก็จะเป็นแปลงของ หอมนะคะ ตรงนี้ก็ยังปลูกหอมลงไปแล้ว ปลูกหอมเรียบร้อยไปแล้วนะคะ สามีเป็นคนปลูก ก็เกลี่ยดินเกลี่ยอะไรโดยที่เราไม่ได้ ทำแปลงเล็กๆเหมือนครั้งที่แล้ว ก็จะเป็นแปลงใหญ่ แล้วก็เอาไม้วางข้างๆ เขาบอกว่ากะว่า ไม่ให้ต้นผัก ไม่ใช่ค่ะ ต้นที่มีหนาม ต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ที่มันมีหนามมันจะขึ้นมาอีก ถ้ามันขึ้นมาค่อยๆถอนไป เพราะว่ามันเล็ก เพราะอันนี้ถางใหม่หมดเลย แต่ว่ามันขึ้นไม่เยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้อะค่ะ ที่ตัดไม้แล้วก็เอาไปบด บด บดให้มันเป็นละเอียดแบบนี้ แล้วก็ เอามาวางให้เดิน เพื่อที่ มันจะได้ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็ตรงนู้น แปลงเก่าของมันฝรั่ง ลืมให้ดูมันฝรั่ง อัน ในนี้ค่ะ มันก็น่าจะยังมีมันฝรั่งอยู่ เพราะว่าเราขุด เราไม่ได้ถอน เราขุดขึ้นมา ขุดขึ้นจากพลั่วค่ะ มันก็เลยขึ้น จะบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆมันหวานบ้านเราอะค่ะ มันไทย แต่ก็ มันก็อร่อย แต่ก็มันฝรั่งมันมีหลากหลายเหมือนกัน หลากหลายพันธุ์นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นพันธุ์เล็กๆเรียวนะคะ แล้วก็ มันจะไม่ใช่ก้อน เป็นก้อนๆเหมือน ที่บ้านเราที่เราเคยเจอค่ะ อันนั้นมันจะมีแค่อันเดียวเนาะกับสีแดง นี่นะคะ ฟักทอง ฟักทองอ่ะยังออกมาเรื่อยๆ เขาจริงๆเขาลามมาฝั่งนี้ เราก็ ยกเข้ามาฝั่งนี้เดินตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า เขายังไม่ได้ทำอะไร แล้ว เพื่อนฝรั่ง เพื่อนสามีบอกว่า ฟักทองอ่ะไม่ให้กิน ทั้งหมด เพราะว่ามันจะมี มันปลูกระหว่างตรงนี้ฟักทองนะคะ แล้วก่อนหน้านี้เราจะมีซูกินี่วางอยู่ตรงนั้น แล้วเขาบอกว่า มันไม่ดีกับสุขภาพ มันเป็นพิษหรือเป็นอะไรสักอย่าง เขาไม่ให้เรากินอ่ะ เขาบอกว่า มันเป็นพันธุ์ผสมระหว่างซูกินี่กับฟักทอง แต่ถ้าบ้านเราเราก็กินหมดเนาะ เราก็ปลูกแตงกวาปลูกอะไรข้างๆ <laughs> เราก็ปลูกกันเยอะ เราก็กินกันปกติไม่เห็นจะเป็นไร เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย มันเป็นลายอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นลูกผสมกับ ซูกินี่ กินไม่ได้ ก็เลยบอกว่า โอ้ยฉันกินยอดมันอะเอาไปใส่ในแกงตั้งหลายรอบแล้ว ไม่เห็นจะเป็นไร แต่เขาบอกว่ามันไม่ดี สะสม แต่เขาว่าลูกเหลืองเนี่ยกินได้ เพราะว่ามันไม่ได้ผสม เราก็ยังเถียง <laughs> เพราะว่า คือนึกออกไหมว่าลูกสีเขียวมันยังไม่สุก แต่ลูกเหลืองเนี้ยมันสุกแล้ว มันพร้อมที่จะกินแล้วอะค่ะ เราก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยว เนี่ย อย่างลูกเนี้ย แต่มันก็ มันใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่ซื้อมาเนี่ย มันจะไม่ได้ลักษณะฟักทองแบบนี้ มันจะเป็นหัวแบบนี้เรียวๆนะคะ แล้วก็หัวตรงเนี้ยมันจะใหญ่ ทีนี้ นี่ค่ะ มีให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คล้ายๆจะปกติ แต่เขาก็บอกว่า เนี่ย เห็นไหม มันมีลาย เขาบอกว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างฟักทองกับ นั่นแหละค่ะ <laughs> ที่บอก ลืมชื่อไป น่ะ มันกินไม่ได้ ต้องทิ้ง เพราะเราก็เลยว่า เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนนั่นแหละ คนที่บอก เพราะว่าตอนเนี้ย นั่นน่ะ นั่นนะคะ พอมันสุก มันเหลืองแบบเนี้ย มันก็ไม่มีลาย มันมองไม่เห็นลาย เราก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ตอนที่มันยังไม่แก่ดี มันยังไม่ถึงเวลาที่จะกินมั้ง มันถึงเป็นลายแบบนี้ เขาบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่า ทุกอย่างมันจะต้องเป็นสีล้วน เหลืองล้วน อะไรแบบนี้ ก็ต้องรอดูอีกสักพักนะคะ รอดูว่าพอมันสุกหรือมันแก่เต็มที่ พร้อมทานนะคะ มันจะเปลี่ยนไหม ถ้ามันเปลี่ยนเราก็ เดี๋ยวจะเก็บมาดูอีกทีเนาะ แล้วค่อยไปถามเขา เขาก็เปิดให้อ่าน เราก็เลยแบบ มันก็เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือมันหลายอย่างมันก็อันตรายอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแจ้ง เขาเตือนนะคะ ก็เนี่ยพริกก็ยังมีดอกออกดอกมาเรื่อยๆอะ ตอนชิมอะเผ็ด แต่หลังๆเนี่ยพอไปกินแล้วมันไม่เผ็ดแล้วนะคะ พริก มันจะเผ็ดนิดเดียวแค่ตรงคั่ว เหมือนพริกฝรั่งที่ซื้อมาเลย แต่พออีกวันนึงเราไปกิน เราใส่กับ น้ำจิ้มปากหม้อค่ะ มันก็เผ็ด ก็เลยคิดว่า ต้นหนึ่ง ต้นนี้น่าจะเผ็ด ต้นนู้นน่าจะไม่เผ็ด หรืออะไร เดี๋ยวตอนนี้กำลัง <laughs> วิเคราะห์พริก โดยการ เด็ดแยกอะค่ะ แยกต้นใดต้นหนึ่งออกไป แล้วเพื่อที่จะกิน แล้วชิมดูว่าอันไหนมันเผ็ด อันไหนมันไม่เผ็ด เพราะแค่ตอนแค่ตัดมันก็เผ็ดแล้ว นี่นะคะ กินไม่ทันก็เลยเหลือทิ้งไว้แบบนี้ ทั้งสีเหลือง ทั้งสีเขียว ทั้งสีแดงนะคะ แต่ก็เก็บเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าเก็บออกไปเนี่ย มันก็จะกินไม่ทันแล้วมันจะเน่า ในต้นแบบนี้มันก็เป็นลูกที่มันสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่พอเราเด็ดออกแป๊บเดียวอ่ะ มันร้าว มันแตก ก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็ อาจจะยาวหน่อยนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ สวนแปลงผักอาจจะเปลี่ยนแปลง แต่ซื้อผักมาเยอะแต่ radish กับ แครอทไม่ได้ทานแล้วค่ะ เพราะมันไม่ขึ้น แล้วก็ถั่วตรงนี้ก็ไม่ได้ทาน เพราะว่าช่วงที่เราไม่อยู่ที่เราไป holiday กันนะคะ เราไปฮังการีแล้วกลับมาแล้วมันก็แก่ไปเลย แล้วก็คงต้องเอาเมล็ด แต่ก็อีกนั่นแหละ เพื่อนสามีที่เป็นฝรั่งเขาบอกว่า ถ้าเป็นเมล็ดที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือซื้อมาจากร้านค้านะคะ ต้องอยู่ในถุงแพ็กเกจแบบนั้นมันถึงจะปลอดภัยและสามารถปลูกได้ แต่ถ้าเราเด็ดจากพวกเนี้ยมาเพาะมันขึ้นมามันอาจจะกินไม่ได้ เราก็เลยไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร <laughs> ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีกรอบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ